สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้จะมาแนะนำสำหรับเจลว่านหางจระเข้นะคะ ประโยชน์ของเขาเยอะแยะเลยอย่างที่รู้นะคะ ช่วยบำรุงผิว วันนี้ก็เลยจะมาทำโทนเนอร์นะคะ ซึ่งเป็นโทนเนอร์ที่เวลาสาวๆที่ล้างหน้านะคะ เพื่อปรับสภาพผิวนะคะ โดยใช้ว่านหางจระเข้นะคะ ซึ่งส่วนผสมของเราก็จะมีนี่ค่ะอ่าอันแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเจลว่านหางจระเข้นะคะ ใครที่มีว่านหางจระเข้อยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถทำเป็นเจลสกัดเย็นแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งเราก็มีวิดีโอให้ดูอยู่แล้วนะคะ นี่พี่พี่ได้มาแล้วนะคะสำหรับเจลว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็ส่วนผสมอันที่สองนะคะ นั่นก็คือชาเขียวค่ะ ชาเขียวก็เป็นน้ำชาธรรมดาที่เราชงดื่มเนี่ยนะคะ เราก็ชงไว้รอให้เขาเย็นนะคะ แบบนี้เราก็จะได้น้ำชาเขียวนะคะ ชาเขียวก็มีประโยชน์นะคะ ทั้งภายนอกและภายในเหมือนกัน ก็ช่วยปกป้องริ้วรอยนะคะสำหรับคนที่มีผิวที่เป็นจุดด่างดำก็ชาเขียวก็ช่วยได้ ส่วนว่านหางจระเข้ก็ประโยชน์ก็เยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะคะ วิธีการเราก็แค่เอาเจลนะคะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ อัตราส่วนใช้หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ นี่หนึ่งต่อหนึ่งจะใช้น้ำเจลสองส่วนอ่านะคะ แบบนี้ เราก็หาชามผสมมานะคะ แล้วก็ชาเขียวนะคะ ชาเขียวนี่นะคะ เป็นชาที่เราดื่มธรรมดานี่แหละนะคะ ทุกคน ก็เมื่อกี้ว่านหางจระเข้สองส่วน ชาเขียวก็สองส่วน เนี่ยค่ะ แบบนี้คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้เองค่ะ แค่นี้เอง แล้วเวลาใช้ใช้แบบไหน เราก็เอาสำลีนะจ๊ะ สำลีที่เราเช็ดหน้าเนี่ยนะคะ เนี่ยสำลีเนี่ยนะคะ มาชุบ มาชุบลงไปในโทนเนอร์ที่เราได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาเช็ดผิวหลังล้างหน้า แค่นี้เองค่ะทุกคน หน้าก็จะกระชับหลังล้างหน้านะคะ ก็เป็นการทำโทนเนอร์ที่เรียกว่าถูกมากนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวพี่จะทำการเอาสำลีเนี่ยนะคะ มาชุบ ชุบโทนเนอร์ให้เรียบร้อยเลย แล้วเวลาใช้เราจะได้ใช้ใช้ทันทีนะคะ เนี่ยพี่ก็จะชุบแบบนี้แล้วก็ ใส่กล่องไว้นะคะ เอาสำลีเช็ดหน้านี่แหละค่ะเนี่ย ไปชุบนะคะแล้วก็ เอาไปใส่กล่องไว้วางวางไว้ในกล่องทัพเพอร์แวร์นะคะปิดฝาให้สนิทแล้ว แช่ตู้เย็น แล้วก็เอามาเช็ดหน้าอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้เหมาะเลย บ้านเรา ทำแบบนี้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ เห็นไหม อันนี้ได้กี่แผ่นเดี๋ยวดูนะ อันนี้อ่ะเห็นไหมคะเขาก็จะชุบอันนี้ได้เท่าไหร่ ห้าแผ่นอ่า ถ้าอยากจะทำใหม่ก็ผสมใหม่อันนี้อันนี้ค่อยๆทำนะคะ หนึ่งส่วนเราได้ห้าแผ่นใช่ไหมเราจะทำสักสิบแผ่นเราก็ผสมใหม่ ว่านสองส่วนนะคะ เนี่ยเจลว่านหางจระเข้ที่เราทำเป็นเจลสกัดเย็นไว้เราก็สามารถเอาไปทาผิวบำรุงผิวได้นะคะมีประโยชน์มาก ทาผิวบำรุงผิว ใช้ ทาก่อนนอนหรือว่าเวลาเราไปตากแดด เราไปตากแดดกลับมาเนี่ย ผิวที่ไม่ไหม้แดดนะคะ ก็ช่วยได้ เห็นไหม ทำไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะใช้ได้หนึ่งอาทิตย์แล้วก็มาทำใหม่ค่อยๆทำแบบนี้นะคะมัน มันเราไม่ต้องทำเยอะเพราะว่าเรามีว่านหางจระเข้อยู่แล้วที่บ้านเนี่ยพี่ก็จะใช้ แบบนี้เลยนะคะ เอาไปชุบทีละแผ่นแบบนี้ให้เขาชุ่มเลยนะและเวลาเราเอามาใช้ก็ จะได้ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นนะคะ นี่ นี่ เห็นไหม เรียบร้อยนี่ค่ะทุกคน เรียบร้อยเราก็จะได้เจลว่านหางจระเข้ไม่ใช่เราจะได้โทนเนอร์นะคะโทนเนอร์ที่จากเจลว่านหางจระเข้แล้วก็ชาเขียวนะคะนี่เรียบร้อยส่วนผสมอันนี้เราก็สามารถทำต่อได้นะคะแล้วก็เก็บไว้ได้วิธีหนึ่งที่พี่ใช้เนี่ยเจลว่านหางจระเข้ที่เป็นเจลสกัดเย็นเนี่ยพี่เอามาใส่ขวดซึ่งเป็นขวดโทนเนอร์ที่เราใช้หมดแล้วอย่างเงี้ย นะคะเป็นขวดโทนเนอร์ที่เราใช้หมดแล้วเนี่ยเราก็เอามาหยอดเอาเอามาใส่และเวลาเราจะใช้เราก็ดูดมาแบบนี้เห็นไหมคะนี่เหมือนยาหยอดตาเนี่ยแต่มันจะใช้ง่ายมากมันจะเข้มข้นมากแบบนี้เลย เห็นไหมเนี่ยทุกคืนเราก็ใช้ทาก่อนนอนหรือว่าทาเป็นครีมบำรุงได้เลยนะคะนี่คือประโยชน์ของว่านหางจระเข้ที่มากมายนะคะที่มีมากมายที่ทุกคนสามารถทำแล้วก็ ใช้สูตรธรรมชาติในการดูแลผิวนะคะรับรองไม่แพ้แล้วก็ประโยชน์ของเจลว่านหางจระเข้เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับสูตรโทนเนอร์นะคะ ก็ลองทำดูนะคะ ลองเอาไปใช้ดูแล้วก็ถ้าชอบ ถ้าได้ผลยังไงก็เอามาแชร์ เอามาบอกประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รู้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณสำหรับการกดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ